ครับผมก็สวัสดีครับผม อันนี้ก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำการแวคกัมนะครับ แวคกัม ไล่ระบบ ในตัวแอร์นะครับในท่อแอร์นะครับ เนี่ย มาแวกเนี่ยเครื่องแวกครับผม เครื่องแวกตัวนี้ก็ทำหน้าที่ดูดอากาศหรือว่าดูด สารความชื้นนะครับผม ออกจากระบบ ออกจากท่อนะครับผมอันนี้ก็คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็คือจะทำการแว็กนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เปิดน้ำยานะครับผม เราจะมาเสียบสายเลยครับ นี่ก็เป็นหัว32นะครับผม32นะครับ ก็ใช้ ตัวนี้นะครับสายฝั่งนี้ ฝั่งโล ฝั่งไฮ นี่ สายเข้าเครื่องนะครับผม เสียบเข้านี่นะครับ ส่วนสายเหลืองก็จะเข้าเครื่องแว็กนะครับผมเนี่ย แล้วเรามาทำการแว็กกันเลยครับผม นี่คันเข้านี่เลยครับ โอเคครับผม คันให้แน่นเลยนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้ครับผม สายแดงมาอย่างนี้ ทีนี้ก็ เปิดเครื่องแว็กเลยนะครับผม เครื่องแว็ก ตัวนี้ก็จุดสังเกตก็คือปิดไว้อยู่นะครับผมก็ต้องคลายออกเลยครับ คลายออกให้มันดูด อากาศนะครับดูดอากาศในท่อครับผม ครับ ก็เนี่ย ตัวนี้ก็ ลงมาให้สุดเลยนะครับผม เข็มก็จะตีลงมาสุดเลย นะครับ เพื่อคลายอากาศ ที่อยู่ในเครื่องครับผม แว็กทิ้งไว้ก่อนสัก15 นาที 20 นาทีก็ได้นะครับผมหรือจะเอานานกว่านั้นก็ได้นะครับ ให้ชัวร์ก็ประมาณ 30 นาทีนะฮะ 20-30 นาที ก็สังเกตดูนี่ก็ได้ครับควัน ถ้าควันหมดก็จะน่าจะโอเค โอเคครับแว็กทิ้งไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวมาดูตอน แว็กเสร็จครับผมแล้วก็ ขั้นตอนการปล่อยน้ำยาเข้าสู่ ท่อครับผม ก็คือท่อล็อกน้ำยาไว้อยู่ครับผม สองตัวเลย ครับผมเป็นแอร์ไดกินนะครับผม ครับผมโอเคแล้วนะครับผม ก็ แว็กเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับผม เนี่ยครับ เราปิดดูก่อนครับผม ปิดดูแล้ว ก็เปิดดูโอเคครับผม จะไม่กระดิกครับ อันนี้ก็ควันไม่ออกนะฮะ โอเคครับผมแล้วก็ ตัวนี้ก็หมุน ปิดเลยครับ เนี่ยปิด แล้วก็ ปิดเครื่องแม็กเลยครับโอเคครับผมเรียบร้อย เสร็จสิ้นแล้วครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วก็ถอดได้เลยครับผม โอเคครับ โอเคแล้วครับเรียบร้อยแล้วก็ โอเคแล้วก็ ปล่อยน้ำยาตรงนี้นะครับผม โอเคครับผมนี่ก็ ทำการปล่อยน้ำยาเลยนะครับผม ขนาด6เหลี่ยม4หุนนะครับผม ไปตัวบนก่อนนะครับผม หมุนออกให้สุดเลย โอเคครับผม ปล่อยน้ำยา จากเครื่องเลยครับผม โอเคครับผม ก็ตัวล่างครับ ตัวล่าง ไข่ตัวล่าง
แจ็คใหม่หมดเลยสองเครื่องโอ้โห
ใครมันทำวะ
ไม่รู้
นี่ใครทำพี่เป้นี่ใครวะ
โอเค พูดเลย โอเคครับ
ครั้งแรกจำได้ไหมที่อยู่ชั้น 39 บอก169ไม่ต้องทำอ้ามส่งมาแล้ว
เปิดแอร์แล้วนะครับผม
เขาต้องทำสองห้อง
แอร์ไปแล้ว
ไม่มีให้สุมาทำหนูทำชั้นของคุณชัยของคุณมณีแล้ว ของคุณโต
แอร์ออกมาแล้วนะครับ
แล้วจะเอาด้วย
เอา
แล้วเขาบอกอย่างแรกเลยนี่เหรอ
เครื่องทำงานแล้วครับผม ก็สังเกต เกจนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังดูดน้ำยานะครับผม ก็จะ ดูดลงมาเรื่อยๆนะครับผม นี่คลายออกเรียบร้อย ประมาณ150นะครับผมนี่กำลังเปิดเครื่องรันเครื่องมาครับผม มันให้อยู่ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ก็โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ